ประมาณ15ปีจากเราขายอาหารตามสั่งยืนอยู่กับความร้อน ใกล้กระทะมันถึงเป็นสะสม นะ ไม่เคย รักษากับหมออ้อย กระทบเพราะเราเวลาไปไหนมีแต่คนมองแล้วก็ถามเราว่า ทำไมปล่อยให้เป็นฝ้าเยอะจังเราก็เลยบอก ไม่รู้จะรักษาไง ซื้อครีมมาเราก็แพ้ยิ่งดำใหญ่เลยเขาบอกว่ามันมีประหลอด ยิ่งทำให้หน้าเราพังก็จุด ก็เชื่อใจหมออ้อย <laughs> ไม่เจ็บ หน้ามันชาๆเหมือนโดนไฟฟ้าสถิตดีขึ้น ไม่แต่
ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ เพราะว่าหลังยิงเนี่ยจะไม่มีการตกสะเก็ดนะคะสำหรับอาการหน้าแดงได้แล้วก็หาย ภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ 2-3 วันแรกอาจจะมีรู้สึกผิวแห้งได้ก็ทาครีมบำรุงตามปกตินะคะหน้าที่เราก็คืออย่าให้เกิดเม็ดสีอันใหม่ขึ้นมานะคะ ทาครีมกันแดดเช้าบ่ายนะครีมขาวใสนะคะ มีส่วนประกอบที่ถูกต้องนะคะ จะเป็น arbutin transamin วิตามินซีหรือ licorice อะไรก็ได้นะคะ
หน้า เป็นจุดๆดำๆเข้มขึ้น ไม่ ปกติ ก็หน้าก็ดีขึ้นกว่าเดิมดีขึ้นหมายความว่าดูหน้าแบบ จางลง